สวัสดีจ้า มาเจอกันกับอีหลาอีกแล้วจ้า กับลูกสาวหลาผ้าลอ มาเจอกันมองเก้าอะจ้า อีหลาบ่ได้ค่อยไปเก็บเห็ดปานใดเนาะ เจอกันก็สิเจอกันอยู่อ่างน้ำพานคือเก่านี่จ้ะ ยามอีหลงคือเก่าอีหลานี่ล่ะ งานประจำอีหลาละจ้ามายามอีหลงกับแม่ มองหากินประจำจ้าบ่ค่อยได้ไปเก็บเห็ดเก็บหาวดอกพี่น้อง เพราะว่าฝนตกมาแน่มันกระทิ้งช่วงจ้ะเห็ดบ่พอสิได้เกิดจ้ะ เกิดมากกับพ่อแห้งแหงแหงตายเบิดจ้ะ ถ้าว่าเกิดปั๊บซาหอดกันปั๊บ เทื่อนี่หลากับแม่สิโกยเก๋ลงจากเฮือนเนาะ <laughs> ไปหอดรถปานงานวัดพี่น้องก็เลยบ่ค่อยทันเขาเจ้า สิได้กินได้เฮ็ดอยู่ค่ะล่ะพี่น้องเพราะว่า มันหลีดีอะนะ ถ้าปลาหกเนี่ยเขาเจ้าก็ย่างผ่านพี่นะ เขาเจ้าย่างผ่านแล้วถ้าปลาหกอีหลากับแม่ก็สิคอย พี่หาเอาที่หน้าก็สิได้กิน <laughs> เฮ็ดอยู่ค่ะก็ได้ หาแบบใจเย็นนะพี่น้อง อย่าเพึ่งเบื่ออีหลาเด้อติงกิ้งลงแต่อั่นหายามอีหลงบัดสิว่าโอ้ยอีหลาจักสิไปไสจ้ะ งานประจำมองหาอยู่หากินประจำอีหลากะ ลงน้ำเนี่ยจ้ะหาป่าอ่างน้ำพานนี่ล่ะ พอดีอีหลาก็ว่างการว่างงานจังซี่นะ มันก็เป็นงานประจำของพ่อกับแม่เนาะเพิ่นหาปลาขายจ้ะ เมื่อก่อนพ่อเราแข็งแรงเราก็ใส่หม่องก็ใส่ด่าง แล้วก็ขี่เรือไล่ หาใส่ปลาขาวอีไทยขายนะจ้ะพี่น้อง มันเป็นงานมันเป็นงานหารายได้ประจำเพิ่นจังซี่นะ ถ้ายามปลาขึ้นเพิ่นก็ได้ปลาแดกไว้จังซี่พี่น้องได้ปลาแดกแม่ไข่ปลาขาวอีไทยแม่ไข่จังซี่จ้ะ เหลือจากให้พี่ให้น้องยามเพิ่นมายามมานี่กันกะเพิ่นก็ขายจังซี่แหมพี่น้อง ก็เลยเป็นงานประจำแล้ว เฮ็ดก็มาเสริมแต่ว่า อีหลาก็ยังบ่ทันเก่งทั้งโคกทั้งหยังเลยแม่เราก็บ่ค่อยกล้าพาไปปานใดว้ายว้าย <laughs> ไปแล้ว <laughs> เหยียบบ่ถือกัน <laughs> พี่น้องเกือบเกือบได้แสดงวิทยายุทธ <laughs> ว่าเริ่มคำเว้าพี่น้องตั้งหลักเบิ่นนึงก่อน บ่ได้ตีปากถุง มาลุ่นหลังนี่พี่น้อง อีพ่อใหญ่เดี๋ยวยังบ่ทันนั่นน้ำหมูเดี๋ยวเราลงมาใหม่ เรายังบ่ทันเก่งนะจับป่าจับยังบ่ทันเก่งคือหมู รอบนี้สิมีบ่ โอ้ยคือเก่า นี่หอย ถึงบ่ปึ๊บนั่น
บ่มีคือเก่า
คือเก่า ไอ้พ่อใหญ่เรายังบ่เก่งเรายังเราเฒ่าเราตัวใหญ่ซื่อแต่ละเรายังเป็นน้องใหม่พี่น้อง
ไม่ยังเหม็นอยู่
ลงไม้ใหม่ยังเหม็นอยู่ท่านพี่น้องแหมเห็นบ่ ไม้ไผ่มันแช่น้ำใหม่ยังยังมีกินอยู่ ปลาเหม็นจ้าเลยบ่ทันเขามา โอ้ยทะเลบัวแดง นี่พี่น้อง จีลาพาเข้าไปพุ่นละ ซูมซูม เบิ่งก็คือสิบ่ชัดดอกเนาะพี่น้องเนาะ หอยพี่น้อง ปลาบ่ปานใดจ้ามื้อนี้แต่ว่าได้หอย กะไข่อยู่ ปลา ได้ปลาตอง อุ้ยหมดแบ่งไส้
โอ้หอยใหญ่
อันนี้หอยไงตัวไงพี่น้อง อืม เต็มมือหล่ะเลย มาถึง <laughs> บ่กล้ายื้อไกลพี่น้องเดี๋ยวขันเหื้อผ้าลิคือ <laughs> ไม่อันเพิ่นเฮ็ดอันยังก็แม่ไม่ยังก็
ไม่คันเนี่ยไม่ตะแค
ไม่ตะแค <laughs> เดี๋ยวไม่ตะแคผ้าลิคือว่า โอ้เกือบมันอีหลานตีลังกาหงายหลังลงน้ำค่ะ เกือบมันได้โซนท่าพิสดารลงน้ำ <laughs> เห็นหอยพี่น้อง ตายให้เป็นเนาะเห็นแตะกระป๋อมัน ในส่วนลัดอุ้ยโตเป็นพี่น้อง น่ะ นี่หลาจกสิเบิ่งทุลักทุเรียนนิดนึง อืมนั่นนั่น เห็นแต่ป่อมันลอยอยู่ อ้าพี่น้องหลังนี่หอยตัวบักใหญ่ แม่แล้วเอาขึ้นละ นี่จ้ะ สิเครื่องทางแล้วพี่น้องหอยได้ซ้ำพี่ละ หอยได้หลายละเมื่อนี้หอยหลายจ้ะมีแต่ตัวใหญ่ๆ รุ่นพี่น้องอู้ เนาะ แม่ว่ามันน้ำติ่งน้ำน้ำมาสั่นอีหลาเลยมา รุ่นรุ่นมาสั่น เอาถุงมา พี่น้อง บ่สุกเอาถุงกันบ่
บ่ได้สุกก่อนข้างใน
อืมพี่น้อง อีหลาก็ขึ้นมาอยู่ทางหลังแล้วจ้ะมันไปยากเนาะมีแต่จอกอุ้ยได้ปลาคอพี่น้อง มีแต่จอกหน้าอีหลาเลยขึ้นไปทอข้างหลัง อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้าคนติดตามคนเขามาเบิ่งกันละ อีหลาก็หาหอยหาป่านี่ล่ะ ยามอีหลงนี่ล่ะจ้ะ ตามประสาลูกน้ำพานเนาะคนไก่แม่น้ำเนาะ อยู่ไก่แม่น้ำก็หาอยากหากินเลยจ้ะ จากเฮ็ดหน้ากะเพิ่นกะหายามอีหลงแล้วพ่อกับแม่สมัยตะกี้ใส่หม่อง อาชีพเสริมอาชีพหลักสิว่าอาชีพหลักก็แม่น แต่ว่าช่วงนี้สิว่าอาชีพเสริมกันแม่นพี่น้อง เพราะว่าอีหลากับบ่เก่งมากโดนๆลงมาเทื่อกับยายสามมือสี่มือค่อยลงมาเทื่อหนึ่งพี่นะ อีหลาไปอยู่ทางหลังจอกเต็มจ้ะจอกปิดทางเรือ มันบ่มีแห้งดัน ก็เลยขึ้นไปทางหลังก็ได้ทอ นะพี่น้อง เขาเจ้ากำลังมาดูดจอกจากรถเก็บกวาดพวกจอกพวกแหนพี่น้อง เฮ็ดให้บัวมันเกิดหลายเจ้าแหนมาหลายบัวมันก็สิบ่มีบริเวณที่สิขึ้นหั้นนะ ถึงเงินมองหาอยู่หากินคนก็ออกไปหากินลำบากนะพี่น้อง ถึงมันบดบังทัศนียภาพคือว่าน่ะเนาะ <laughs> มันตันไปเบิดจ้ะ เพิ่นเลยมาเก็บกวาด ปันจุลุนจุลุนอยู่พี่น้อง แปลนแน่แล้วได้จ้ะ แต่ว่าล่มมันตีมาอีก มองหันมองบริเวณเพิ่นนั่น ดูดขึ้นหันมันเป็นทะเลบัวแดงพี่น้อง อยู่ข้างแพล่องแพนาสะอาดเนี่ย มาอ้อมมาหลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง ที่นี่ก็สิได้ขึ้นฟังแล้วจ้ะ คุณละ เห็นหลักสีเกเดกระดาอยู่บ่พี่น้อง อ้อมคุณนะ ยามเรียบร้อยแล้วจ้า จ้าหกสิบกว่าหลัง เสร็จเป็นอันเรียบร้อยพี่น้อง พูนจ้ะ หลักสีเกเดกระดาทั้งลุมน้ำก็มีทั้งเทิงก็มี กลับมาแล้วกลับมาหอดฟังละ หอย เอาพี่น้อง มื้อนี้หลาได้หอยหลาย <laughs> ขึ้นฟังมันเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องที่นี่อีหลากะขอตัวกลับบ้านแล้วเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้อีหลาเลยเด้อจ้ะ กดกระดิ่งแล้วกะ เลือกทั้งหมดจ้ะจะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนนี่หลาเนาะ มื้อนี้อีหลาก็กลับบ้านแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่เขามาติดตามรับชมอีหลา